ตอนนี้ต้องบอกว่าเขาปลดล็อกแล้วเรียบร้อย เราก็ได้มีโอกาสมาเฉิดฉายมาลันลาที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ <laughs> และนี่ก็ถึงช่วงเวลาในการปรนเปรออะไรจะขนาดนั้น
ของอะไรหมดบ่อยสุดครับ
เงินนะหมดบ่อยสุด
ไม่เคยลดราคาเลย ก็ลด 20%
ลดสูงสุดถึง 80% เราอยากให้ทุกคนเนี่ยสวยไม่หยุดแล้วเราก็ลดไม่ยั้ง
หุยมาเถอะคุ้มแสนคุ้มนึกขออย่างหนึ่งได้ไหมฮะ ดูคลิปให้จบได้ไหมฮะ เพราะว่าอะไรเรามีโปรโมชั่นพิเศษที่จะมอบให้กับคุณด้วยฮะ ดูคลิปให้จบนะฮะทุกคน ในช่วงที่หยุดไปต้องยอมรับจริง ๆ เลยว่า เรื่องความสวยความงามเป็นหนึ่งเรื่องที่เราขาดไม่ได้เลย เพราะว่าในช่วงหยุดไปเนี่ยไม่ค่อยได้แต่งหน้า หรือว่าในส่วนของอะไรที่เราเติมเต็มเอาไว้ อาจจะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา วันนี้ฮะนุ้ยก็เลยจะมาอัพความสวย เพิ่มความสวยกันสักนิดหนึ่งแบบ new normal นะฮะ ความสวยในครั้งนี้ไม่ใช่ความสวยที่เรามานั่งแบบว่าสไลด์โทรศัพท์อยู่ที่บ้านแบบว่ามาเปิดดูแอปพลิเคชันต่างๆ แต่เป็นความสวยที่เรามาสัมผัสได้จริง เรามาเจอกับที่จริง ๆ และตอนนี้นุ้ยก็อยู่ที่หน้าร้าน Imagine ใครอยากสวยแบบครบวงจร อยากจะมาอัพความสวยด้วยมือแพทย์ต้องตามนุ้ยมาเลยฮะ มาเลยฮะ พี่แบงค์สวัสดีฮะ สวัสดีครับพี่
วันนี้เราจะต้องนั่งกันอย่างห่างๆอย่างห่วงๆไหม
หรือให้นุ้ยนั่งตรงนู้นดีไหมฮะ
กล้องจะถ่ายยากนิดนึง
ในช่วงตอนที่แบบว่าสถาบันความงามต้องปิดเนี่ยนุ้ยอยากรู้ว่ามีวิธีการรับมือยังไง แล้วก็ทำยังไงถึงจะก้าวข้ามผ่านวิกฤตนั้นไปได้ครับพี่แบงค์
รับมือก็คงจะเหมือนกับทุกคนนะคะก็ต้องคิดว่าถ้าเปิดขึ้นมาเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะให้ทั้งพนักงานทั้งหมอของเราและก็ลูกค้าเนี่ยปลอดภัยที่สุดสิ่งที่จะใช้กับลูกค้าจะทำยังไงให้ปลอดภัยที่สุดจะฆ่าเชื้อยังไงจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างเป็นแบบใช้แล้วทิ้งเพราะตอนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของบริการเป็นสิ่งสำคัญแล้วความปลอดภัยความสะอาดคือสิ่งที่สำคัญที่สุดตอน
ก็เรียกได้ว่าช่วงที่ปิดไปก็เป็นการวางแผนแล้วก็ปรับในรูปแบบของการบริการให้เข้ากับยุคสมัยในช่วงนี้
ที่สุดทุกคนจะต้องเรียกว่ามีบริการที่เหนือความคาดหมาย
และอยากได้ประสบการณ์ที่ดี อยากได้ความสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าต้องมาที่นี่ฮะ Imagine นะฮะ และตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรดีๆ ให้กับคุณลูกค้าบ้างฮะ
คือตอนนี้เราก็จะมีสิทธิ์ทดลองราคาพิเศษหลายๆอย่างนะคะบางคนอาจจะกลัวว่าราคาของเราจะสูงแต่จริงๆแล้วการทดลองกำจัดขนรักแร้ครั้งแรกเนี่ยเราคิดแค่ประมาณ999 บาท
โอ้
ที่สำคัญกว่านั้นการที่เข้ามาที่คลินิกเนี่ยเนื่องจากคลินิกเราเนี่ยขึ้นกับกระทรวงสาธารณสุขเพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูแล น้องนุ้ยก็เหมือนกันเดี๋ยวจะต้องพาไปพบแพทย์จะต้องยังไงต่อ
นุ้ยควรทำอะไรดีฮะ
ก็สวยแล้วนะแสดงว่าพอเปิดมาอย่างแรกที่วิ่งไปคือคลินิก
ต้องพบแพทย์แล้วฮะไหนๆมาแล้วตามมาฮะอุ๊ยหน้าร้านดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ข้างในคือแบบ ห้องเยอะมาก สวัสดีครับอ่ะวันนี้ก็คือไม่ทำอะไรมากก็แล้วกันครับคุณหมอขอเป็นโบท็อกซ์นะฮะทั้งหน้าฮะหมอ มายืนมองอะไรตรงนี้ นี่คือช่วงเวลาในการปรนเปรอผิวของนุ้ยฮะ เพราะตอนนี้นุ้ยอยู่ที่ หานนี่คือแบรนด์ไทยที่เป็นชั้นนำระดับโลกเลยนะฮะ เพราะที่นี่คือผู้บุกเบิกผลิตภัณฑ์สปา body care และสกินแคร์จากธรรมชาติ รวมถึงเป็นสปาและ aroma therapy <laughs> ไปดูกันดีกว่าฮะว่าจะเป็นยังไง <laughs> สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะพี่ครับ ร้านในทั้งหมดในห้างสรรพสินค้าก็ต้องถูกพักไปพร้อมกับห้างเลย เป็นยังไงบ้างครับพี่วิกฤตในตอนนั้น
ก็ช่วงนั้นก็อยู่ในภาวะที่ลำบาก น้องๆหน้าร้านต้องไม่มีงานทำใช่ไหมคะแต่ว่าบริษัทก็ยังดูแลเหมือนเดิม เราพยายามขยายช่องทาง เรารู้ว่าลูกค้ามาที่ร้านไม่ได้เพราะว่าศูนย์ปิด เราก็ขยายไปขายทางช่องทางออนไลน์ เป็นเว็บไซต์ของเราเองหาร .com หรือว่า Facebook เพื่อให้ช่องทางให้ลูกค้าสะดวกในการซื้อสินค้ามากขึ้น
แต่ทีนี้พอถึงช่วงเวลานี้ที่ร้านได้เปิดแล้ว ลูกค้าก็ยังไม่กล้าออกมาเดินอะไรก็แล้วแต่ มีวิธีการในการเรียกความเชื่อมั่นของลูกค้าให้กลับมาที่ร้านบ้างฮะ
จริงๆ ธุรกิจหารเนี่ยมี 2 ส่วน คือส่วนที่เป็น retail ก็คือร้านค้าแบบนี้นะ เรามีส่วนที่เป็นสปาด้วย อันนั้นนี่เคร่งครัดเลย เพราะว่ามันเป็นการทำทรีทเมนต์คือการนวด ตอนนี้ก็คือต้องมีการอบแสง UV เพื่อฆ่าเชื้อในสถานที่ ส่วนหน้าบ้านเราหารเนี่ยไม่เคยลดราคาเลย ก็ลด 20%เพื่อเป็นการขอบคุณ แล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าทุกท่าน
ในวิกฤตก็มีโอกาสของคุณลูกค้า ที่เขาไม่เคยลดราคาเลยก็ลด 20% อันนี้เป็นโปรโมชั่นในช่วงนี้เลย
แล้วก็ช่วงนี้ถ้าลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยเราจะให้สมาชิกคือให้เป็น special set ถ้าเป็นสมาชิกของเรามาแค่มาที่ร้านไม่ต้องซื้ออะไรเลยก็รับสินค้าฟรีเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ลูกค้ามา แล้วก็ซื้อ 4,000 แถม 1,590 บาท
แล้วลด 20% ด้วยไหมฮะ
ลดด้วย
หุยมาเถอะคุ้มแสนคุ้มดีมากเลยฮะ
อันนี้กลิ่นที่จะแถม
อุ้ยพี่กลิ่นทะลุ face shield มากเลยฮะ อะไรที่มันเป็นเรื่องของความหอมอะถ้าเราจะพูดผ่านทางกล้องอย่างเงี้ยมันไม่เข้าใจ ซึ่งอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจ มันต้องมาเอง มันถึงจะรับรู้ว่า อ๋อกลิ่นนี้เป็นแบบนี้ ความหอม ความแบบ พี่ฮะ รู้สึกผ่อนคลายอะ
ไม่หยุดเลยอะ ถือไปด้วยไหม feel เป็นไงคะ feel
ยังไงต่อครับ นี่คือสิ่งที่อยู่ที่บ้านไม่สามารถสัมผัสได้ หรือถ้าไม่ใช่แบบลูกค้าประจำของหานก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ความรู้สึกแบบนี้ออกมานะครับ ไม่อยากไปไหน เอาไปด้วยได้ไหมครับพี่ ฝากพี่ไว้นะฮะ แก้วสวยดี ขอบคุณมากครับพี่ ถึงเวลาเติมของแล้วฮะ เติมของฟังแปลกๆ และหนุ่ยก็อยู่ที่นี่แล้วฮะ Kiss Beauty Store แหล่งรวบรวมผลิตภัณฑ์ Beauty Lifestyle ของสาวยุคใหม่ เห็นไหมตาไม่อยู่ที่กล้องเลยเพราะอะไร จำไม่ได้อยากให้ของยากมาสิฮะ
ปกติมาร้านแนวอย่างนี้นี่เดินไปตรงไหนก่อน
ก็จะดูว่าของอะไรเราหมด
ของอะไรหมดบ่อยสุดครับ
เงินนะหมดบ่อยสุด สวัสดีครับพี่เอ พี่เอฮะ Kiss Beauty Store ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห รวบรวมสินค้าความงามไว้มากมายไปหมดเลย ช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ทาง Kiss Beauty Store เนี่ย มีวิธีการรับมือยังไงบ้างฮะ
ก็ต้องบอกเลยว่าคุณนุ้ยเราอ่ะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวพอเวลามีอะไรที่เราไม่ได้ตั้งตัวเนี่ยเราก็ต้องมาคิดวิธีใหม่คิดใหม่ทำใหม่ ตอนนั้นเราก็เลยเกิด 3 ช่องทางใหม่ เป็นการ inbox ให้ลูกค้าสามารถซื้อของเราได้ มีเป็น call and shop โทรมาเลยคุณนุ้ยแล้วก็ปรึกษาได้สินค้านี้เป็นยังไงเหมาะกับเขาหรือเปล่าก็ 021032268 อันสุดท้ายซึ่งสะดวกมากแค่ปลายนิ้วคลิกนะคะเราไปฝากร้านเราไว้อยู่ใน central.co.th
วิกฤตไม่ใช่วิกฤตแล้วกลายเป็นโอกาสแล้ว เพราะเราได้เพิ่มช่องทางการขายมากขึ้น ไม่ต้องออกจากบ้าน
อยู่เฉยๆก็สวยได้
ชอบคำนี้ <laughs> อยู่เฉยๆก็สวยได้ช็อปของออนไลน์อยู่บ้านกับการออกมาต่างกัน ถ้าออกมาเองมาทดลองเองอย่างสมมุติจะเลือกรองพื้น ถ้าเราไม่ได้แบบทดลองกับผิวของเราจริงๆอ่ะมันเข้ากับหน้าเราไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ปลดล็อกแล้ว เราออกมาได้แล้ว
แต่คุณนุ้ยเวลาเราขายของเนี่ยถ้าเราไม่มีพวกโปรโมชั่นมา support เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เร้าใจ
นี่ไง นี่ไง ของจริงไม่ต้องรอให้ถามฮะว่า เอ๊ะ มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหม ไม่ต้อง เพราะว่าทำไมฮะ ถือป้ายอยู่ข้างหลังแล้วว่าต้องพูดแล้ว ต้องพูดแล้ว เอาแล้ว
Kiss Sale นะคะลดสูงสุดถึง 80% เราอยากให้ทุกคนเนี่ยสวยไม่หยุดแล้วเราก็ลดไม่ยั้งค่ะ
นี่ คือปกติก็จัดเซตพิเศษให้อยู่แล้ว มาในช่วงเวลานี้ก็คือยิ่งพิเศษเข้าไปใหญ่เลย
มาที่ Central World Flagship Store ชั้น 5 ของเราค่ะ
พลาดไม่ได้เลยนะฮะทุกคน คือต้องบอกว่าบรรยากาศแบบนี้ห่างหายไปจากชีวิตนุ้ยสักพักหนึ่งเลยฮะ แล้ววันนี้เราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการออกจากบ้านนะฮะ แล้วก็มาเดินห้างสรรพสินค้า แล้วก็มาสัมผัสกับของจริง โดยเฉพาะความงามของบิวตี้เนี่ยนะฮะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะฮะ ให้ออกมาจากบ้านนะฮะ มาพบกับประสบการณ์ความงามแบบ real ๆแบบนี้นะฮะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าที่นี่เรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะอาดของเขาไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เขามาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ ปลอดภัยแน่นอน ปลอดภัยตั้งแต่เดินเข้าห้างมาแล้วฮะ เอาล่ะฮะทุกคนฮะ ครั้งหน้านุ้ยจะพาทุกคนไปที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ โอ้ยใกล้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 ไปใกล้ไป